Rabbit Channel.
เรายังไม่ได้ปิดไมค์ใช่ไหมหรือว่าเปิดอยู่ เราเป็นมือปืนผู้แสน ไม่มีใครโอเคปิดไมค์สุดเดิม ไม่ทำดีกว่า สวัสดีเพื่อนฮัลโหลสวัสดีครับไปด้วยกันได้ไหม
ว่าไงครับสวัสดีครับ
เป็นคนดีไหมครับเป็นคนดีขอไปด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
งั้นโอเคแยกกันแยกกันแยกกัน
ได้ได้ได้
งั้นเจอทางแยกก็ see you again แล้วกัน มามา See you again see you again
ไหนถ้าเป็นงี้อ่ะ
ทำไม เราเพิ่งเข้ามาแม่งโดนเลย เอาจริงดิ เอาจริงดิ เกินไปเปล่า มึงเกินไปแล้ว มึงยืนหนึ่งเลยในช่องกูเนี่ย มึงยืนหนึ่งเลย ไอ้ห่า มึงเป็นอะไรกับผู้โชคดีกันนักหนาวะ
โอ้เต็มเลยวะ
เฮ้ย
เป็นห่าอะไรวะกับโลหะเนี่ย
ดีไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
ตัวนี้ก็ดีนี่
ดีแบบไหน มันดียังไง
โอ้ย
โรซ่าเอากลับคืนไป
อุ้ยตายหาละ ไม่นะ ไม่นะ
3 2 1 1
ไม่ได้แดกผมหรอก
ว่าจะตาย
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ราชาเกิดอะไรขึ้น
ราชาได้รับระเบิดจากเชอต่อฮะ แล้วเขาก็วิ่งไล่กันไปแล้วเขาก็โยนให้เชอตายคืน
ใช่ใช่ใช่
โดนปาด
รู้ไหม เดี๋ยวนะจะบอกให้ฟัง
สนใจนะผมปรับเอง
ระเบิดนะมันเหลือ1 วิสุดท้าย แล้วโยนทัน
ก็โยนคืนทันเชอน่าสงสารมากเลย
ขอโทษนะเชอ
โอ้คุณเชอ
เชอบอกตาสุดท้ายแท้
ไปก่อนคนเพื่อนเลย โอ้ย ตอนที่เซอร์ตัว
เขาวิ่งมาอย่างไวเลยอะ
ดีไง
ตอนแรก
ไอเอาไปยัดคุณเชอร์ก่อนเลยตอนแรกอะ
ตอนที่เซอร์ตัว
ไม่รู้นะอยู่ๆคุณเชอร์ก็วิ่งมาหาพวกผม
ตอนที่เซอร์ตัว
คุณเชอเป็นเป็ด ถ้าคุณเชอเป็นเป็ดยังสามารถเล่นก้อนหินได้นะ
เออ
ไม่พูดละ
อ้าวแต่ว่าลืมเรื่องคุณแมทเลยฝ่ายคุณแมทเรื่องอะไรลืมถาม
เออเขาคุย
มัวแต่แบบ
ช่างมันเถอะ
มัวแต่ตลกเรื่องแชร์อยู่
เกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้วเมื่อกี้ เกือบลงนรกแล้วเรา
เป็นคนดีหรือเปล่าเนี่ย
ทะเลมากับเรา งั้นเราก็รีบไปทำ quest แล้วกัน แล้วก็ไปยืนโง่ให้เขาปาด ไหน มีตรงไหนบ้าง แล้วว่าสีฟ้าน่าจะเป็นคนดีแหละ เพราะว่าถ้าเป็นเป็ดตอนนี้เราคงตัวแตกแล้ว นั่นไงเจอละไปกับคนนี้แล้วกัน
อุ้ย อีกแล้ว
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไม่เอาดิเราก็ตายแทนหรอก
ไม่เป็นไร
คุณบอกคุณผู้โชคดีนี่
ใช่เราเป็นผู้โชคดี
ไม่เป็นไรได้ยังไง เราตายแทนแน่เลย ไม่ดีเลยนะ
ต้องไปด้วยต้องไปด้วยกัน
น้ำบูดูน้ำบูดูน้ำบูดู
ไปป้อนอาหาร
ถวาย
ใช่แล้วไปถวายสังฆทาน
ไอ้เหี้ยกูติด
ให้มันกินดิ
มึงจะมาหิว นะครับพี่น้อง
ทำยังไงเนี่ยทำยังไงทำยังไง
ให้หารมันให้หารมันให้หารมันแล้วหารอีก ให้หารมันหาหารหาหารกูจะตายหาก่อนไหมเนี่ย
ไม่ตายไปตายอยู่กับเราไม่ตายหรอก
อาหารน่ะอาหารไปไหนหมด
เออ
ศพนี้ทะเลเป็นคนฆ่านะ
ใช่แล้ว
อะไรนะ
อาหารหาจากไหนหมด
เออมันให้อาหารไงผมให้ไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึง
ไอ้เก็บมาแล้วไปป้อน
ป้อนไม่ได้มันไม่ป้อนไงอ่ะป้อนไม่เป็นอ่ะ
เอากดเหมือนทำ quest อะครับ แล้วก็เอาน้ำป้อนปากมันอะ
ผมบอกเอง
เออแป๊บนึง
ฟังหน่อยได้ไหม
เอาฟังน้องเขาก่อนฟังน้องเชอก่อนไปน้องเอสก่อนน้องเอสก่อน ทะเลเหรอฮะ
เพราะว่าผมเป็นนักสืบผมได้ mark ไว้แล้วเขาหัวแดง
ใคร
อ้าวเดี๋ยวนะเอสเอส
ทะเลทะเล
เอส
เขาบอกว่าทะเลฮะ
เอสพูดเสียงหล่อดิ
ทะเลไม่ใช่น้องเอส
วันนี้ทำไมน้องเอสพูดไม่หล่อแล้ววันนี้
หัวว่ะ
ใช่ อันนี้น้องเอสตัวปลอม
เอส
เรื่องแบบนะ
ไม่เอาเรื่องให้อาหารมันก่อนนะ
เรียบร้อย
เอสกูพูดโล หัวกระบาลแตกเรียบร้อย
ได้เอาผมออกก็ได้โอ้ยอยู่กับ
เอาเรื่องน้ำบูดูก่อน มันจะไม่ได้กินมันจะตายไหมเนี่ย
มันไอ้นี่ไปแล้วมั้งหาย
เนี่ย มันไม่ได้กินน้ำมันกินไก่เนี่ยน่องไก่อยู่บนหัวเนี่ย เอาไปป้อนเลย
แล้วเบิร์ดก็อยู่กับผมผมก็ตายโอ้ตายแล้ว
หาน้ำก็ไม่เจอ
ใครเก็บไปแล้วไม่เอามาให้หรือเปล่า
นี่ไงเก็บน้ำมาให้ไม่ได้ให้ไงวะ
เราให้แล้วนะ อ้าว ไอ้คนจะตายโดนเอาน้ำไป
เดี๋ยวต้องระวัง ระเบิดด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่ทำ quest อยู่ดีตัวแตกนะ โอ้โหโยนทันด้วยแฮะ โอเค เหลือ quest อันเดียวก็เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ใครไม่ได้เลยจริง
ไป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 ลูกดอกเป็นคนดี เป็นคนที่จิตใจที่รักสะอาด
ๆไอ้ตัวนั้นไม่น้องแล้ว โอ้ย quest อยู่ตรงนี้
เฮ้ย quest เป็ด นี่มัน quest เป็ดนะ
อะไรอะไรอะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น เฮีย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 มันต้องทำอะไรทำอะไรต้องทำตรงไหนมันต้องทำตรงไหนมันต้องทำตรงไหน
เราจำได้อยู่ใจเย็นเดี๋ยวทำให้
ไม่เคยทำด้วยประเด็นน่ะ
เราจำได้แค่2 จุด เอา
อ้าวโรซ่าตายกินผมจะบอกว่าโรซ่ามันเดินมาติดตดผมเลยอ่ะ
เออเมื่อกี้เราอยู่ด้วยกันหลายคนมากเลยฮะ
เพิ่งตายไหม
เราอยู่กับคุณราชาแมนคุณลูกดอก แล้วก็ คุณอะไรอยู่มั่งไม่มีนะ
คือผมอะไม่ผมลงไปตรงไอ้ห้องที่ว่ามันต้องขึ้นบันไดอะครับผมเห็นคุณสีเขียวอยู่กับเซ่ถูกไหมแล้วผมก็เลยขึ้นไปตกปลาเพราะผมเห็นเขาคุยอะไรกันสักอย่าง
ที่เหลือก็ คุณปราบเซ่แน่เลย
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่คุณได้ยังไง
แคนาเดียนตายยัง
ผมเป็นสามตี
แค่แคนาเดียนตาเลียง
ตายแล้วครับ แต่เซเลเดียนอะไรอะเซเลสตายยังยังครับเซเลสยังไม่ตาย บอกแค่นี้แหละ
แคนาเดียนตายได้ยัง
ไม่แต่
คิวบอยคิวบอยเซเลบเซเลบตายยัง
ยังครับ
ยังไม่ตาย
เราต้องกดโหวตใครอะ
เซเลสยังไม่ตายครับ
ยังไม่ตายเซเลบยังไม่
ต้องกดโหวตใครอะ
ไม่แต่ผม
ตาย
ผมก็ได้ผมก็ได้ผมยอมละอะผมยอมละอะ
มาเห็นคุณสีเขียวผมมาเห็นคุณสีเขียวคุยกับเซ่เว้ยผมก็เลยเดินหนี
ผมปากเขาเองอะผมยอมละอะ เกมจะได้เริ่มใหม่
อ่ะ
อ๋อ
อ้าวสรุป
ผมเป็นเป็ดอยู่คนเดียวเนี่ย
ตลกแล้ว โดโดแน่เลย อ่ะเสมอด้วย
ตัวอะไรอ่ะ เป็นเป็ดตัวเดียวเนี่ยเฮ้ย
โดรอดชีวิตได้ยังไงเนี่ย
ยอม
สารภาพอย่างนี้แสดงว่าเป็นโดโดไม่ใช่เป็ดหรอก อุ้ยเฮียให้อาหารอีกแล้ว
ก็แค่ไปหาอาหารเองมันจะยากตรงไหน เนี่ยเจอแล้วหนึ่งอัน
ทางขวาฮะทางขวา
เปี้ยง
โอ้ อะไรขึ้นอ้าวกูชนะเหรอ เอาเหรอชนะเหรอเนี่ย โอ้ยวางระเบิดไปได้คนสองคนเองอ่ะ ผู้โชคดีโชคดีไปแล้วไม่มีมีดถ้าเรามีมีดเราปาดคุณนานแล้วเนี่ย คุณดันมีตังค์เกือบตายแล้วคุณพ่อคุณมีตังค์นั่น